ครับสวัสดีครับผมเตชะธรรมนะครับผู้จัดการโครงการของกลุ่มวิสาหกิจเกษตรยั่งยืนบ้านหนองกวางนะครับวันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมพื้นที่สำหรับเตรียมสร้างโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานล่างนะครับกลุ่มวิสาหกิจของเราเนี่ยร่วมกับภาคเอกชนก็คือบริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชนนะครับ หรือ เอ ซี อี เนี่ยยื่นขอใบสัมปทานนะครับโรงไฟฟ้าจากหญ้าเนเปีย สายพันธุ์อะไรก็ได้นะครับเราได้ตรงนี้ประมาณห้าเมกะวัตต์นะครับสำหรับพื้นพื้นที่ตรงนี้เราเตรียมพื้นที่ไว้บริษัทได้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนสองร้อยไร่นะครับแต่ว่าใช้จริงๆสำหรับโรงไฟฟ้าห้าเมกะวัตต์เนี่ยอาจจะไม่ถึงสองร้อยนะครับ เผื่อไว้เพราะว่าจะมีเฟสสองเนี่ยทางผู้ประกอบการซึ่งเป็นภาคเอกชนก็คือ เอ ซี จะเสนอขอประมูลเพิ่มนะครับในในเฟสถัดไปซึ่งก็จะได้อีกประมาณสี่โรงนะครับสำหรับเฟสแรกเนี่ยกลุ่มวิสาหกิจเราได้มาห้าเมกะวัตต์นะครับพื้นที่ปลูกจริงๆก็ต้องมีถึงประมาณ สี่พัน ไร่ที่จะป้อนให้กับโรงไฟฟ้าขนาดห้าเมกะวัตต์นะครับพื้นที่ตรงนี้จึงเป็นพื้นที่ที่เตรียมพร้อมในในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยจะเริ่มที่จะทำการเคลียร์พื้นที่แล้วก็เริ่มก่อสร้างนะครับซึ่งจะใช้เวลาประมาณปีกว่าๆนะครับโรงงานถึงจะเสร็จแล้วเราถึงจะร่วมกับพี่น้องที่เป็นสมาชิกนะครับแล้วก็คนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกหรือผู้สนใจทั่วไปเนี่ย ผมในนามของผู้จัดการกลุ่มวิสาหกิจก็จะเชิญชวนนะครับทุกท่านเนี่ยมาร่วมกันปลูกหญ้านะครับเราจะใช้สายพันธุ์เขียวแก้วฟ้าเนี่ย ปลูกส่งให้กับโรงไฟฟ้าแห่งนี้ครับผม
อ๋ออันนี้หญ้าอะไรนะ เนี่ย สำหรับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพลัง เรียกว่าตรวจน้ำเข้าขัน มาร์คส่องโลกปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
ส
พระลัง สุขใจนะ ดวงจิตดวงวิญญาณ โอ้ ให้เราทำตรงนี้ได้ ชัด วาริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ
ส่องโลกหนึ่งมาร์คส่องโลกสองมาร์คส่องโลกสามมาร์คส่องโลกสี่มาร์คส่องโลกห้ามาร์คส่องโลกหกมาร์คส่องโลกเจ็ดมาร์คส่องโลกแปดมาร์คส่องโลกเก้ามาร์คส่องโลกปิ๊งเป๊ะชัวร์
มาร์คส่องโลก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 ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาทีทุกรูปทุกท่านทุกคนเธอ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง